เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ 1 กันนะคะ จะเป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลนะคะ ซึ่งเมนูการจัดการข้อมูลนะคะ ก็จะมีอยู่2เมนูย่อยค่ะ เมนูแรกนะคะก็คือข้อมูลผู้ใช้สำหรับข้อมูลผู้ใช้นะคะ ทางแอดมินโรงเรียนนะคะ สามารถที่จะจัดการข้อมูลหรือว่า user รหัสผู้ใช้งานนะคะ ของคุณครูประจำชั้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรหัสผู้ใช้งานนะคะ การแก้ไขข้อมูลนะคะ หรือว่าการ reset password นะคะ กรณีที่คุณครูประจำชั้นเนี่ยอาจจะมีการลืมรหัสผ่านนะคะ ทางแอดมินโรงเรียนก็สามารถที่จะ reset password ได้นะคะ รวมไปถึงการยกเลิกผู้ใช้งานค่ะ กรณีที่ครูประจำชั้นนะคะ อาจจะเกษียณหรือว่าลาออกนะคะ ทางแอดมินโรงเรียนก็สามารถที่จะยกเลิกผู้ใช้งานได้นะคะ เมนูที่2นะคะก็จะเป็นการจัดครูประจำชั้นสำหรับครูประจำชั้นนะคะ ก่อนที่ทางครูประจำชั้นจะสามารถเข้าไปบันทึกข้อมูลนะคะ หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลในระดับชั้นที่ตัวเองได้รับมอบหมายนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ครูแอดมินนะคะจะต้องเข้ามาจัดข้อมูลครูประจำชั้น ก็คือให้คุณครูแอดมินเนี่ยนะคะเลือกระดับชั้นที่ต้องการนะคะ เลือกห้องเรียนนะคะ แล้วก็เพิ่มผู้ใช้งานก็คือเพิ่มรายชื่อของครูประจำชั้นเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะสามารถให้ครูประจำชั้นท่านนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปบันทึกข้อมูล แล้วก็ดูข้อมูลในระบบสารสนเทศได้นะคะ